PDPC สร้างปรากฏการณ์ใหม่ระดับนานาชาติ เปิดเวทีเสวนาสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลระดับนานาชาติ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC ขานรับนโยบาย DE เดินหน้าทำงานในเชิงรุก ยกระดับมาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสู่ระดับสากล พร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่โดยการเปิดเวทีระดับนานาชาติจัดเสวนาสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลระดับนานาชาติ PDPA International Conference 2024 Key Global Trends in Data Privacy เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมกันป้องกันระวังเข้าใจการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ภายใต้แคมเปญ Take Control of Your Data #ตะโกนให้โลกรู้ ข้อมูลส่วนตัวสำคัญที่สุด โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย PDPA จากหลายประเทศทั่วโลก เข้าร่วมเสวนาถกประเด็นข้อสงสัย พร้อมให้ข้อมูลความรู้แบบจัดเต็ม นอกจากนี้นายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในงานแถลงข่าว และร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Key Global Trends in Data Privacy
การ จัดงานในวันนี้นะครับ เป็นงานสัมมนาระดับนานาชาติด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ สาระสำคัญของงานนั้นเป็นการสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็ สร้างความสำคัญของกฎหมาย PDPA นะครับว่า เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะว่า ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้เปิดเผยข้อมูลที่เกินความจำเป็นก็ดี ที่ไม่ควรเปิดเผยก็ดีเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายให้ได้ทางใดทางหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มิจฉาชีพเนี่ยอาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนได้ นะครับ เพราะนั้นการ จัดงานในวันนี้ก็เป็นการสร้างให้ความสำคัญ แล้วก็ เป็นการสร้าง ในเวทีนี้จะมีช่วง2ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงเช้าและช่วงบ่าย ซึ่งเป็นเวทีให้ความรู้แล้วก็ จะบอกถึงขั้นตอนในการเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ
อยากจะเรียนถามท่านเพิ่มเติมนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยฮะในการนำ Big Data ต่อจนAI มาใช้กันมากมายเนี่ยเราในประเทศเรามีมาตรการอะไรบ้าง
ในเรื่องนี้นะครับ วันนี้ต้องยอมรับว่า มีการใช้เรื่องของ AI เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเลียนเสียงก็ดี หรือเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆก็ดีเนี่ย ของผู้บริโภคของประชาชนนี่แล้วนำกลับมาหลอกลวงพี่น้องประชาชน ในเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงเองและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ได้บูรณาการงานร่วมกันนะครับ ไม่เฉพาะแต่เรื่องของ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์นะคณะกรรมการป้องกันเนี่ย จะต้องดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วก็หาวิธี ใช้เครื่องมือใหม่ๆในการที่จะปกป้องแล้วก็ในการที่จะจับ มิจฉาชีพเหล่านั้นนะครับ
ท่านคะอยากสอบถามนิดนึงค่ะว่าท่าน คิดว่างานนี้ค่ะจะช่วยผลักดัน ให้เกิดความร่วมมือระหว่างนานาชาติเกี่ยวกับการprotect ข้อมูลส่วนบุคคลยังไงบ้าง
คืองานวันนี้เป็นการประชุมที่ระดับนานาชาตินะครับแล้วก็การ แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันและกันนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทำเรื่องนี้ได้นี่จำเป็นต้องมีกฎหมายนะครับแล้วก็ได้เฉพาะที่มีความจำเป็นเท่านั้น เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นการสัมมนาแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการ ที่จะแก้ไขปรับปรุงในเรื่องของข้อบกพร่องจุดอ่อนต่างๆต่อไปด้วยนะครับอันนี้
ในฐานะ เจ้ากระทรวงค่ะหลังจากนี้เราจะมีนโยบายในเชิงรุกยังไงบ้างคะเพื่อให้เกิดการร่วมมือร่วมกันระหว่าง ภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็นานาประเทศอะค่ะ
คือในส่วนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยวันนี้เราได้ทำความรู้ความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับเราได้มีการอบรมสัมมนา หน่วยงานของราชการเนี่ยแทบจะทุกหน่วยงานแล้วนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาคเอกชนเนี่ย ที่เป็นหน่วยงานใหญ่ๆแล้วก็มีข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคาร เรื่องของสมาคมประกันภัย แล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่มีข้อมูลจำนวนมากนี่เราได้พบปะแล้ว นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ถ้าสังเกตตัวเลขนะครับตัวเลขที่เกิดจากการ สูญเสียเสียหายแฮกข้อมูลเนี่ยวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าข้อมูลลดลง ข้อมูลลดลง อย่างมีนัยสำคัญนะครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องทำการป้องกันต่อไปนะครับแล้วก็หากตรวจพบเนี่ยต้องเรียนว่ามีโทษด้วยนะครับ หน่วยงานใด ผู้คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือหน่วยงานใดเนี่ยที่ปล่อยให้ข้อมูล เกิดความเสียหายเนี่ยจะต้องมีโทษรับผิดด้วยนะครับอันนี้
อยากให้ท่านช่วยประเมินสถานการณ์ของ PDPA ของไทยเมื่อเทียบกับ ในโซนภูมิภาคประเทศในภูมิภาคว่าไทยเรามีความพร้อมอะไรขนาดไหนครับ
วันนี้เรามีความพร้อมนะ ผมกล้าพูดคำนี้เนื่องจากว่าตัวเลขที่เราได้ตรวจสอบดูนะมีลดลงอย่างมีนัยสำคัญเหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่าเองที่มีข้อผิดพลาดนะครับซึ่งเราได้แก้ไขอยู่ จากเดิมเนี่ย ตัวเลขนี่สูง ประมาณเท่าไหร่ประมาณ 30% วันนี้เหลือแค่เปอร์เซ็นต์กว่า โอกาสที่จะสูญเสียข้อมูลเนี่ย เพราะนั้นแล้วนี่เรายังไม่หยุดนะครับ ส่วนการทำงานร่วมกับต่างประเทศนี่เราก็ต้องมีการทำงานร่วมกันนะครับ ในเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะให้ดร.เก่งซึ่งท่านเป็นเลขาธิการเนี่ยได้ขยายความเพิ่มเติมนะเชิญ
ครับในส่วนของความร่วมมือของต่างประเทศนะครับในงานนี้ก็มีการเชิญ ผู้เชี่ยวชาญนะจาก ประเทศสิงคโปร์นะครับจาก ประเทศอาเซียนมาหารือกันนะครับในส่วนของการให้ความรู้การที่จะส่งข้อมูลข้ามพรมแดนให้ถูกต้องตามกฎหมาย PDPA และก็กฎหมายของ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของในประเทศอาเซียนนะครับก็เป็นหลักสากลตรงนี้ก็มีการ มีผู้เชี่ยวชาญที่จะมานำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาแชร์ประสบการณ์ให้ผู้เข้าร่วมฟังนะครับในส่วนของช่วงบ่ายก็จะเป็นเรื่องของการสัมมนาเกี่ยวกับ AI นะครับซึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนว่าปัจจุบันก็มีการนำเอา AI มาใช้เยอะมากนะครับแล้วก็อนาคตต้องมีการทำเรียกว่าข้อกำหนดมาตรฐานต่างๆนะครับในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพราะว่าในการที่จะใช้ตอนนี้ก็มีถ้าเราเอาเครื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะเข้าไปในเครื่องไม้เครื่องมือของ AI เนี่ยเราก็ต้องกังวลแล้วว่าข้อมูลหลุดไปใน AI นั้นไหมนะฮะอนาคตต้องมีการทำเรื่องของมาตรฐานนะข้อกำหนดต่างๆที่จะต้องมีการทำเขาเรียกว่า ทำให้ข้อมูลเป็นข้อมูลนิรนามก่อนที่จะไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ซึ่งสำนักงานก็จะทำงานร่วมกับนะอันนี้เป็นข้อ กำหนดในระดับมาตรฐานระดับสากลนะครับก็จะประสานกับทางของ ประเทศสิงคโปร์แล้วก็กลุ่มในประเทศอาเซียนนะครับในช่วยกันในดูของแชร์ในส่วนของประสบการณ์ในส่วนของมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ AI เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับ การมาตรฐานของประเทศไทยต่อไปครับ
การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหลังจากกฎหมายบังคับใช้แล้วเนี่ยครับเราตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวไว้ยังไงบ้างครับ
ครับ
คือเป้าหมายระยะสั้นแล้วกันนะครับระยะสั้นนี่เราต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงาน นะครับในเรื่องของการให้ความสำคัญเรื่องการคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล เรามีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้แล้วก็ ชี้แจงไปให้กับหน่วยงานต่างๆแล้วนะครับส่วนในระยะยาวเนี่ย ขณะนี้เนี่ยทาง PDPC เองเนี่ยได้พยายามที่จะดูกฎหมายเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็ปรับปรุงกฎหมาย ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า ได้มีข้อกำหนดไว้ว่านี่ภายในระยะเวลา5ปีเนี่ย ถ้าเห็นว่ากฎหมายมีที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ต้องมีไม่ทันสมัยหรือล้าสมัยต้องมีการปรับปรุงซึ่งกฎหมายฉบับนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2022 ก็คือประมาณร่วม5ปีแล้ว นะครับหลายปีแล้วนะฮะเพราะนั้นอาจจะมีความจำเป็นต้องมีการแก้ไขปรับปรุงในอนาคตนะครับ
สุดท้ายค่ะอยากให้รัฐมนตรีประกาศความมั่นใจให้กับประชาชนค่ะที่ เราจะเดินหน้ารุกไม่ให้ใครมา ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลได้
คือ หน่วยงาน สถาบันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยที่เราเรียกว่า PDPC เนี่ยเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลตรงนี้อยู่แล้ว หากพี่น้องประชาชนมีความสงสัย นะครับว่าข้อมูลของตนเอง หรือหน่วยงานของตนเองนี่ถูกละเมิด นะครับสามารถมาให้เราตรวจสอบได้นะครับเรามีหน่วยงานที่เรียกว่า Eagle Eye นะครับ ทำงานตลอดเวลาแจ้งเรามาแล้วก็มารับการตรวจสอบหรือท่านสงสัย ก็ดีหรือท่านถูกแฮ็กข้อมูลแล้วเนี่ยก็มาให้เราตรวจสอบว่ามันรั่วตรงไหนอะไรตรงไหนเรามีวิธีการตรวจสอบและขอบอกพี่น้องประชาชนว่าขอให้มีความมั่นใจนะครับว่า เราได้ดำเนินงานปกป้องข้อมูลของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ พยายามไม่ให้เกิดข้อมูลรั่วไหลออกไปอย่างเด็ดขาดเพราะเป็นข้อมูลที่มิจฉาชีพเนี่ยอาจจะไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้นะครับ
อย่างพฤติกรรมของประชาชนตอนนี้ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะหลังจากมีกฎหมาย
เป็นเรื่องที่ทาง สถาบันเนี่ยทางหน่วยงานนี่ต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบด้วย ผมว่าการประชาสัมพันธ์นี่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ย สังเกตได้ง่ายๆว่า หลายหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะองค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนเองเนี่ย มีการขอข้อมูลจากพี่น้องประชาชนโดยเกินความจำเป็น เกินความจำเป็นนะเรื่องนี้ต้องเรามีความจำเป็นที่ต้องบอกว่า ขอให้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ขอข้อมูลประชาชนอะไรก็ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการอบรมแล้วก็เพิ่มทักษะตลอดเวลานะครับ